โอเคค่ะ วันนี้พวกเรา CGM48 มาดู เอ็ม วี เพลงใหม่ คือเพลงอะไรคะ
Hokori no Oka ค่ะ
เนินเขาแห่งความฝันค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
Let's go Let's go.
มีมงด้วยเหรอ
มีเราเสียงแล้วค่ะ จริงๆเราอะไรนะ
นี่โอ้พี่นางหัวฟูมาเลย เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
ฮอป
อันนี้ยังไม่เริ่มค่ะวิ่งอ่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่จบแล้วเปล่าวะ
ใช่ใช่
อันนี้แบบว่า
ย้อนอ่ะ อันนี้คือตอนจบ
นี่โอ้โหจมูกหน้านิ่งมาก
วันเวลาที่หมุนผ่านมากี่ปีแล้วนะตั้งแต่เรามายืนที่นี่ ที่ที่ลูกสาวไว้อย่างเดียวกัน มาเติมความฝันให้กันและกัน เมื่อเวลากันสร้างดินแดนแห่งความฝันนี้แม้จะเป็นอย่างไรก็ตาม แม้จะไหลไปมากเพียงใดแต่เราก็ร้องเพลงกันไป อุปสรรคนานา
สวยอ่ะ
เป็นบททดสอบที่ต้องผ่าน
พี่ตาวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก
เรามายืนตรงนี้ในเขาที่ลมแห่งความภาคภูมิใจพัดผ่าน ใช่ไหมตรงนั้นไม่แห้งแล้งแต่ดอกไม้แห่งฝันกำลังบาน
เดินตก
วันพรุ่งนี้ของพวกเราที่เคยฝันที่พูดกันวันนั้นอันกว้างไกล จะแผ่ขยายไกลไปเป็นโลกใบอีกอย่างแน่นอน
มาคนข้างถอยแล้ว
เดี๋ยวรอดูจ้ะ
รับไม่ได้
วันเล่นกันที่ว่าต้องพรวนดินรดน้ำ
เอายังเอายัง
ยัง
สามสองหนึ่ง โอ้
ส่วนเรายืน
หัวฟูเลย แล้วเราหัวฟูเลย
ไปใครจะว่าอะไร พยายามต่อไปไม่สน
นี่จะบูขโมยไปเลย ไม่หวังกันเลย ไม่หวังกันเลย
ไม่มีใครสนเองได้ไง
ที่จะยอมแพ้มีโอกาสแต่ฉัน
ไม่เป็นตอนไหน
เป็นอย่างนั้น
อุ้ยพี่เดียวเข่าลงเลย
ชนะ
นี่ พระเอกมาแล้ว เปมาเป็นกำลังใจให้มาก พี่เหมือนจะตายแล้วนะ
ก็เขาบอกให้เหนื่อยอะ
นี่เหนื่อยมากค่ะ
ขโมยไปต่อ
แย่มาก
ที่ในวันนี้ที่ฉันได้ทำไป อารมณ์เป็นไฟร้อนแรง
นี่
พูดได้เลยว่า
เฮ้ยไม่จริง
มากมา
นี่มีความสุขมาก
ฝากไปถึงที่หลังดินแดนนี้ชีวิตที่ต้องนอนที่นี่ นับจากวันนี้บนนั้น
อุ้ยมีด้วยเหรอ
ที่แห่งความฝันที่ว่ายังคงมีอีกมากมาย
แล้วแล้วพี่เก๋
เอาไว้สิ่งที่เป็นไปได้ และแน่นอนก็คือการที่เราต้องเดินไปต่อเติบโตเรื่อยไป
นี่จบจบด้วย
อย่าแซว
ทำไมพี่มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลยอะ
เฮ้ยอยากเท่
เหมือนโดนดีดเลยอะ
ฉัน
จริงๆผมตาคือมาก
ใครอ่ะ
นี่จริงจังมาก
ก็คือการที่เราต้องเดินไปต่อเติบโตเรื่อยไป
นี่จือปากด้วย
โอ้อันนี้กันจือ
แล้วพี่มองหา
อันนี้เหมือนจะตบใครเลย
ไม่ทำได้ ไม่เคยทำหน้าจริงจังมาก่อน
นานาก่อนเลย
นะ ก็อยากจะบอกว่าลุ้นกับ เอ็ม วี นี้มากๆเลยแบบลุ้นที่สุดเลยเพราะว่าวันถ่ายนะคะ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแบบว่าฝนตก แล้วเราไปถ่ายบนดอย ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำค้างเหรอคะ น้ำเหมยเหมยอะไรสักอย่างแม่แม่คะนิ้งอะไรอะ อะไรอะ
เมฆหมอก
เมฆหมอกเออเมฆหมอกฝนตกอีกทั้งวันวันนั้นคือทั้งวันจริงๆก็เลยใช่ไม่เจอแสงอาทิตย์เลยก็ ถ้าหัวฟูหน่อยก็เข้าใจกันนะคะ แต่ว่าเขาอยากได้แบบวิ่งไงวิ่งเทรล
เรียว เรียว
แบบเหนื่อยสมใจแต่รู้สึกว่า รู้สึกว่าทัดทัดใจมาก เอ็ม วี รู้สึกว่า มี story อะถ้าดูดีๆนะคะมี story แล้วก็อาจจะมีน้ำตาก็ได้ ฉากแบบว่า
มี
พี่ๆ center รุ่นหนึ่งแบบขึ้นมา รู้สึกว่า ชอบนะชอบดีค่ะ
พี่หลิงล่ะพี่หลิง
ก็รู้สึก รู้สึกลุ้นเหมือนที่นานาบอกเพราะว่าตอนถ่ายรู้สึกว่าแบบมันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ อุปสรรคหลากหลายใช่เหมือนเป็นบททดสอบที่ต้องผ่านไป
ถ่ายคนเดียวด้วย
เออใช่ก็เลยแบบว่าลุ้นมากว่าภาพออกจะออกมายังไงใช่แต่ว่าออกมาสวยนะใช่ ตรงที่เป็นหมอกก็รู้สึกว่ามันก็แบบเท่อีกแบบอะเท่ดีใช่หมอกเลย อะไรนะเหมือนอยู่บนสวรรค์ เหมือนบอกเหมือนอยู่บนสวรรค์
เจอนางฟ้าเต้นอยู่บนสวรรค์
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามี story รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่เป็น flashback ด้วยใช่ใช่ ดีค่ะ มีใครอยากพูดอะไรไหม
คานาเมะคานา
คานิ้งไหมคานิ้งรู้สึกว่ามีซีนที่ทุกคนฮือฮากับคานิ้ง
คือคือเขาบอกว่าให้ทำหน้าจริงจังใช่ไหมตอนบีบอะ
ใช่ใช่
เออมองไปไกลๆทำหน้าจริงจัง
มองอะไรตอนนั้น
มองอะไรมองเขาบอกเขาชี้ปะโฟมอะไรสักอย่าง
เป็นสีสี
เออสงสัยพี่มองเขาจริงจังเกินไปจนตาเหลือก
แต่พูดได้ไหมว่าแบบ คือมันเลี้ยวมากคือทุกคนแบบวิ่งจนหัวฟูอ่ะ คือแบบว่าหัวแบบฟูมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงอ่ะ
จริง อ่ะหมวยพูดต่อเลยอ่ะ
ก็คือมันจะมีซีนที่เราเหนื่อยใช่ไหมคะคือเราแบบไม่ได้วิ่งมาจริงๆหรอกแต่เราต้องแบบ <gasps> อย่างเงี้ยแล้วคือพอทำปุ๊บมันเหนื่อยจริงมันจะมืดน่าจะมืด
จริงจริง
มันจะน่าจะมืดจริงอ่ะ
นะรันมาเอ้ยไม่ใช่รันมา คือนึกถึงวิ่งอย่างเดียวไงตอนนี้
อ๋อเลยรันมาก
เฮ้ยแต่ตอนวิ่งคือแต่ตอนวิ่งที่ขึ้นเนินอ่ะอันนั้นเหนื่อยจริงไอตอนที่เราวิ่งด้วยกันอ่ะใช่
ภาพมุมสูงอ่ะอันนั้นคือแบบมันดูไม่สูงใช่ไหมในรูปแบบแต่แบบจริงๆมันแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ คือแต่ละแต่ละก้าวคือขึ้นไปแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยใช่ จริงค่ะน้องเพลิร์นนะคะ
น้องเพลิร์นน้องเพลิร์น เป็นไงบ้างคะ
ชอบนะ เอ็ม วี สวยแบบว่าภาพสวยค่ะแบบชอบ story ด้วยแบบชอบตอนที่เขาแบบว่า flashback ของ center ใช่ไหมพี่พี่รุ่นหนึ่ง
คิดว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารักค่ะ
อุ้งอิงในใจเลย ชอบมากขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกว่าโอเคนะ เอ็ม วี แบบดีกว่าที่คิดเพราะแบบตอนถ่ายก็อุปสรรคมันเยอะอะจนไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน แล้วก็แบบมีหลายฉากหลายที่อะไรที่เราแบบ ไม่ได้ไปอะไรอย่างงี้เพราะแบบมันไม่ทันจริงๆอะไรเงี้ยเออแต่ก็ออกมาได้โอเคมากๆเนอกเกต คนที่มาทีหลังสุดอะ
เออจี
หลังท้ายหลังท้าย
มาช้าแต่มานะ เออเขาบอกว่าให้หนูแบบอยู่ข้างหลังวิ่งตามหลังแต่มีฉากที่แบบว่าไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้น่าอาจจะไม่ได้จริงๆหรือเปล่าไม่รู้อาจจะเหนื่อยเกินไปก็เลยเออเป็นฉากยืนดูเพื่อนๆเข้าสู่เส้นชัยแทนอะไรแบบนี้ ดีใจกับเพื่อนๆที่แบบเออพวกเราวิ่งแบบฝ่ากันมาได้ฝ่าแรงจี เนินเขาขึ้นมาได้เมื่อยขาแค่ไหนเราก็เข้าสู่เส้นชัย แล้วก็ยิงเสร็จ
อะไรนะ
ล้อเดียน แล้วก็ยิงพร้อมกับให้ center ยิงลูกยางไปสู่แบบเมืองเชียงใหม่ เออ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ ทุกคนจะรู้จัก CGM48
อ่ะจิ้งจกทักเลย
เฮ้ยทักนี่แปลว่าดังโด่งดังแน่นอนในวีนี้เออถามรุ่นพี่มันดีกว่า รุ่นพี่ฝั่งนู้นนะคะ
นี่ คนเปิด
ไปไป
คนวิ่ง
คนเปิด ตัวเปิด ตัวเปิดทำให้เพื่อนต้อง
คือมันคือมันตลกมากที่เขาแบบว่าให้สิตาวิ่งนำไปก่อนแล้วกลัวไม่มีใครวิ่งตามอ่ะ <laughs> คือแบบมันจะตลกมากอ่ะแบบว่าไปกันแล้วแบบหันไปแบบทุกคนทำไมเพื่อนหายไปไหน
จริงสิตาวิ่งเร็วมาก
เหนื่อยไหม
วิ่งตามไม่ทันเหนื่อยมาก
แรงจีลังไว้อยู่
ตอนแรกว่าจะบิดแล้วว่าแบบให้สิตาไปคนเดียว แต่ผู้กำกับสั่งไว้ น้องพิมพ์เป็นไงบ้าง
จริง ๆ หนูชอบนะ มันดูแบบว่า เป็นแบบว่า เอ็ม วี ที่แบบสื่อถึงแบบว่าส่งต่อมากๆ แบบมีมีใช้แบบว่าซีนที่แบบแต่ละซิงเกิลด้วย ก็ดูดูมีอะไร
จริง
ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะ กว่าคลิป reaction นี้จะปล่อยไปก็มี เอ็ม วี แล้ว น่าจะลง เอ็ม วี ที่ YouTube แล้วนะคะ ก็ฝาก Album ที่ สาม ด้วยนะคะ Hokori no Oka
เนินเขาแห่งความฝันค่ะ
ฝากดูกันเยอะๆด้วยนะคะ กดไลค์นะคะ กดไลค์ครั้งเดียวนะคะ อย่ากดสองครั้งนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เย้
ฝากด้วยครับ